สวัสดีค่ะ พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้า กากแคดเมียม ไอตัวนี้นี่แหละ ป๊าดพี่น้องเขาว่าหายออกจากจังหวัดตากหนึ่งหมื่นห้าพันตัน โหบ่น้อยเลยหนึ่งหมื่นห้าพันตันเนี่ย หลายหลักแสนกิโลเนาะ เออ ถ้าตกเลขบ่ผิด เป็นแสนเป็นล้านกิโล เออ อันที่นี่มันเป็นสารก่อมะเร็งเป็นสารอันตราย บางทีก็บ่เข้าใจว่า พวกที่โลภเงินโลภเพียงกระดอกกระเดีย เห็นใจคนอื่นเขาแน่ เห็นใจคนอื่นที่เขาอาจจะเดือดร้อนกับเรื่องนี้แน่ โอ้โห ขนมาจากจังหวัดตาก ลงมาอยู่สมุทรปราการ แล้วเจอที่สมุทรปราการเพียงแค่ สองพันสี่ร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะ สองพันสี่ร้อย ตัน เออ เสร็จแล้วมีการขยายผล ขยายผลก็เจอที่โรงงานรีไซเคิลที่บ่มีใบรับอนุญาตอีกจำนวนหนึ่ง เสร็จแล้วสืบไปอีก ไปเจออยู่ชลบุรี บ้านบึง นี่ ไปเจออีก เจ็ดพัน เจ็ดพัน ตัน อ่า แล้วกลับไปเจออีก หนึ่งพัน ตันมั้งเมื่อคืนที่ว่าเห็นแต่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเจอที่ไหน เอ่อ เจอหนึ่งพัน อีก หนึ่งพัน ตัน รวมๆแล้วจากตีจากในข่าวนี่ เห็นอยู่ประมาณหมื่น หนึ่งหมื่นกับสี่ร้อยตันเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ที่ ที่ว่าเป็นที่รีไซเคิลที่บ่มีทะเบียนน่ะ ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีการแบบว่า รีไซเคิล ส่วนที่รีไซเคิลแล้วแล้ว เตรียมนำกลับประเทศ ซึ่งปลายทางคือประเทศจีน แล้วจับได้แล้วนะ เป็นนายทุนชาวจีนที่กระทำแบบนี้ จีนอีกแล้วพี่น้อง หลายๆคนมีแต่คนคอมเมนต์จีนอีกแล้ว มันคิดว่าประเทศเราเป็นอะไร มันเอาขยะจากประเทศ ไปรีไซเคิล เกิดมลพิษ เกิดสารเคมีอยู่บ้านเฮา เสร็จแล้วหิ้วผลประโยชน์กลับไปบ้านมัน จริงคำว่านายทุนยังไงมันก็ไม่ลงทุนฟรีหรอก จังไหนมันก็ต้องอยากได้เงิน อยากได้หยังอยู่แล้วที่มันลงทุนมาอยู่ในประเทศไทย แต่คนไทยที่เฮ็ดให้มันนี่ คือยังไง บ่ได้ห่วงลูกหลานเจ้าของเลยบ่ แล้วประเด็นพีคอีกเรื่องหนึ่งคือการมีการสืบมา ว่ามีคนไปแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องนี้ตั้งแต่ปีกาย หรือคำว่าปีที่แล้ว แต่เรื่องเพิ่งจะมาผุดปีนี้ ก็คิดอยู่ว่าตำรวจหรือหน่วยงานเนี่ย ใช้เวลาสืบสวนนานมาก สำหรับมุมมองข่อยของข่อยนะ ใช้การสืบสวนนานมาก ถ้าตั้งแต่ปีกายกว่าสิมาได้ปีนี้ ทำไปแล้วกี่หมื่นตันล่ะ คาดว่าคงสิบ่แค่หมื่นห้าพันที่ว่าหาย อาจจะมีมากกว่านั้นอีก ส่งกลับจีนไปแล้วอีกเท่าใด กำลังสิขนส่งอีกเท่าใด เออ แล้วกระจายในส่วนต่างๆของประเทศอีกเท่าไหร่ ดีที่ว่ายังจับได้ที่สมุทรปราการเพื่อขยายผลต่อ แล้วถ้าสมมุติว่าจับไม่ได้ แล้วขนาดว่าคนที่เขาแจ้งอ่ะ ถ้าเขาบ่แจ้งที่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  ถ้าเขาบ่ออกข่าว ถ้าบ่อีหยังพวกนี้ มันจะเป็นแบบนี้ไหม บางทีบ้านเฮานี่ก็แปลก แปลก แปลกถึงเท่าที่แปลกได้ เออ เงินมันมีค่ามีราคาจน จนบ่ได้ห่วงลูกห่วงหลานห่วงอนาคตของประเทศเลยพี่น้อง เห็นแล้วซีเรียสเลยเรื่องแบบเนี้ย ต่อให้มันบ่ได้ผ่านหน้าบ้านเฮา แต่เฮาก็ซีเรียส ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดเหตุชนกันเปรี้ยงป้างหรือเกิดเหตุถุงแบบเนี้ย มันกระเด็นกระดอนตกลงมาเนี่ย คนที่เขาอยู่ใกล้ๆเขาก็ไม่มีทางรู้หรอกว่ามันเป็นผงอันตราย แล้วจะต้องมีกี่ร้อยชีวิต กี่สิบชีวิตที่จะต้องโดนอะไรแบบเนี้ย มันสมควรแล้วเหรอ ถามว่ามันสมควรแล้วเหรอ เฮ้ย เห็นแล้วก็ทุกข์